สำหรับการแนะนำในการเจริญสมาธิ ก็ขอแนะนำจะตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญาเพราะนี้วันสุดท้าย คือว่าการเจริญสมาธิของบรรดาท่านพุทธบริษัทขอให้โปรดทราบว่าต้องมีทั้งสามอย่างร่วมกัน คือหนึ่งมีศีล สองมีสมาธิสามมีปัญญา ถ้าจะทำเฉพาะสมาธิอย่างเดียวศีลไม่มีสมาธิก็ไม่ปรากฏ เพราะสมาธิจะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยศีล เมื่อมีศีลบริสุทธิ์สมาธิก็เกิด ถ้าสมาธิมีแล้วจิตใจเยือกเย็นวิปัสสนาญาณก็เกิด แต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสมาธิถ้าจะเกิดได้ต้องจิตต้องระงับนิวรณ์ชั่วคราว แต่ถ้าพูดแบบนี้รู้สึกจะหนักไปจะของดไว้ วันนี้ก็มาพูดกันถึงจุดจบแห่งการปฏิบัติ การปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัท เกือบจะมีทุกวันนะมั้ง มีญาติโยมหลายท่านปรารภว่าการเจริญสมาธิมานาน แต่ไม่เห็นผลอะไร บางคนก็บอกการภาวนามาด้วยว่าภาวนาอย่างนั้นภาวนาอย่างนี้ ทำมาจนทั้งหลายปีไม่เห็นผล แต่ความจริงผลของสมาธิต้องขึ้นกับสังโยชน์ คำว่าสังโยชน์เป็นภาษาบาลี ถ้าแปลทางด้านจิตใจแปลว่ากิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจ เหตุอย่างนี้ก็ฟังยากก็ของดไว้อีก ก็ขอถือจุดจบทั้งสี่อย่างของสมาธิ เราจบแรกก็คือพระโสดาบัน จบขั้นต้นหรือว่าปฐมปีที่หนึ่ง ถ้าขั้นที่สองหรือปฐมปีที่สองก็คือพระสกิทาคามี ถ้าเทียบกันถ้าปฐมปีที่สามและชั้นที่สามก็พระอนาคามี ขั้นสูงสุดก็คือพระอรหันต์ ในจำนวนพระอริยเจ้าทั้งสี่หมวดนี้ เราก็จะปฏิบัติกันเฉพาะสังโยชน์10ความจริงถ้าปฏิบัติเฉพาะในปฏิบัติไม่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งพระโสดาบัน พระโสดาบันพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ นี่ขั้นตอนของพระโสดาบันและสกิทาคามีมีเหมือนกัน คือตัดสัญญาสามรายการ รวมความว่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัททำสมาธิในเขตสามรายการ คือหนึ่งมรณานุสติ จิตมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าเราจะต้องตาย แล้วก็สองพุทธานุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพ สามธรรมานุสติ นึกถึงพระธรรมด้วยความเคารพ สี่สังฆานุสติ นึกถึงพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ ห้าศีลานุสติ นึกถึงศีลระมัดระวังศีลห้าไว้เป็นปกติ นึกการนึกถึงถือว่าเป็นสมาธิสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งไม่คลายความตั้งใจนั้นอย่างนี้เราเรียกว่าสมาธิ ถ้าเวลาจะฝึกจริงๆกำลังฝึกสมาธินั่งขัดสมาธิมือขวาซ้อนมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ถ้าทำอย่างนี้เราจะทรงตัวได้ไม่นานนักแต่ก็ต้องทำเป็นการฝึก แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าอนุสติก็เราตามนึกถึง นี่การจบขั้นแรกเป็นยังไงการจบขั้นแรกก็คือหนึ่งว่าเราไม่ลืมความตาย เรามีความรู้สึกทุกวันว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ความตายไม่ใช่จะถึงเราเมื่อแก่เสมอไปเราอาจจะตายวันนี้ก็ได้ มีความไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็พยายามคิดสร้างความดีเพื่อป้องกันเป็นการป้องกันอบายภูมิ ถ้านึกถึงความตายอย่างนี้เป็นสมาธิในมรณานุสติ แต่ความจริงไม่ต้องนึกทั้งวันเวลามีงานมีการก็ทำงานทำการไปมีเรื่องพูดก็พูดไป ถ้าว่างจากงานจากการว่างจากการเรื่องพูดก็หันเข้ามาจับอารมณ์ตามนี้ ประการที่สอง พุทธานุสติที่เราภาวนาว่าพุทโธ บางทีถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเรื่องการอย่างนั้นทันทีอย่างนี้จะนึกไม่ไหวเหนื่อย ก็ใช้ภาวนาว่าพุทโธก็ได้ ธรรมานุสตินึกถึงเรื่องธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่งที่เรามีความพอใจ สังฆานุสติยอมเคารพนับถือพระอริยสงฆ์ แล้วก็ศีลานุสตินึกถึงศีล ศีลที่นึกถึงต้องระมัดระวังด้วยว่าเวลานี้เรามีศีลไหมศีลข้อไหนบกพร่องบ้าง ถ้าข้อไหนบกพร่องเราจะไม่ละเมิดข้อนั้น ในเมื่อเรามีความรู้สึกมีความมั่นคงความหมายความว่า คำว่าความมั่นคงก็ไม่ได้หมายความว่าต้องนึกกันทั้งวัน เรามีความเชื่อมั่นตามความจริงใจว่าเราเกิดมามันต้องตาย ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์สำคัญที่สุดคือศีล ระมัดระวังศีลด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องเพื่อไม่มีเจตนาในการทำลายศีล ถ้าบังเอิญไปเหยียบสัตว์ตายบ้างโยนของไปทับสัตว์ตายบ้างโดยไม่มีเจตนาอย่างนี้ศีลไม่ขาด ถ้าเราทรงอารมณ์ได้อย่างนี้ตามแบบที่เรียกว่าเป็นพระโสดาบัน แต่ว่าวิธีการปฏิบัติเขายังไม่ถือว่าเป็นพระโสดาบัน ยังถือว่าเป็นผู้เข้าถึงไตรสรณาคมคือยอมรับนับถือพระรัตนตรัย ทีนี้ถ้าอารมณ์ของบุคคลนั้นจะเข้าถึงพระโสดาบัน อารมณ์จะคลายจากอารมณ์แรก อารมณ์ปกติของเรามีความไม่แน่นอน ยอมรับนับถือจริงแต่ว่าความคิดว่าตายแล้วไปไหนมันไม่แน่ คิดว่าตายแล้วไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ไปนิพพานก็ได้คิดไปไม่แน่นอน เมื่ออารมณ์ทรงตัวจริงๆใกล้จะเข้าถึงนิพพานใกล้จะถึงพระโสดาบันจริงๆที่เรียกว่าโคตรภูญาณ คำว่าโคตรภูญาณนี่หมายว่าอารมณ์ของเราอยู่ในระหว่างโลกีกับโลกุตระ ถ้าถึงพระโสดาบันเรียกว่าโลกุตระ ถ้ายังไม่ถึงโสดาบันเรียกโลกี จะอยู่ในระหว่างนี้จะเป็นพระโสดาบันก็ไม่ใช่จะเป็นปุถุชนก็ไม่ใช่ ท่านเปรียบเทียบในวิสุทธิมรรคเหมือนกับลำรางเล็กๆเรายืนสองขาคล่อมขาข้างนี้ยืนฝั่งนี้ขาข้างโน้นยืนฝาข้างโน้น คล่อมอยู่ยังไม่ยกขาข้างใดข้างหนึ่งอย่างนี้เรียกว่าโคตรภูไว้ระหว่าง แต่นี้ว่าจิตในระหว่างที่จะเข้าถึงพระโสดาบันตัวนี้จะมีอารมณ์อารมณ์เดียว คืออารมณ์ของเรามีความตั้งใจอย่างเดียวคิดว่าถ้าตายคราวนี้ขอไปนิพพานจุดเดียว ไม่มีการย้ายก็ไม่มีการคิดว่าเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่คิดอย่างนั้นคิดจุดเดียวว่าถ้าตายคราวนี้เราต้องการนิพพานจุดเดียว อันนี้เป็นอารมณ์ของโคตรภูญาณ จะกำลังจะก้าวเข้าสู่ความพระโสดาบัน แต่เมื่อจิตเข้าถึงพระโสดาบันจริงๆความตรงตัวต้องการนิพพานยังมีอยู่ แต่จิตยอมรับกฎธรรมดามากขึ้น เมื่อยอมรับกฎธรรมดามากขึ้นก็ต้องมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย คนเราเกิดมาเมื่อยังไม่ตายมันก็ต้องแก่ ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นของธรรมดา การพลัดพรากของรักของชอบใจเป็นของมีจริงเราหลีกเลี่ยงไม่พ้น และในที่สุดมันก็ต้องเกิดความตาย อีกในหนึ่งก็คิดถึงธรรมะว่านัตถิโลเกียนิมิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ตอนนี้เมื่ออารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกฎธรรมดาก็เริ่มเข้าถึงใจ อารมณ์เรื่องโยกเยือกเย็นลง พระโสดาบันยังมีความรักในระหว่างเพศจะมีการแต่งงาน แต่ความรักของพระโสดาบันจะอยู่ในขอบเขตของศีลห้าไม่ละเมิดศีลห้า พระโสดาบันยังมีความอยากร่ำรวยต้องการความร่ำรวยต้องการมีทรัพย์สินมาก แต่การร่ำรวยมีความสินของพระโสดาบันก็อยู่ในขอบเขตศีลห้าไม่โกงใคร ไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย่งทรัพย์ของใคร พระโสดาบันยังมีความโกรธ แต่ความโกรธของพระโสดาบันไม่เข้มข้นไม่ถึงกับคิดจะฆ่าใครโกรธนะโกรธจริง แต่ว่ายังไม่คิดฆ่าใครเบาลง พระโสดาบันยังมีความหลงคือว่ายังมีความต้องการความสวยสดงดงามอยู่แต่ไม่ลืมความตาย ก็รวมความเนื้อแท้จริงๆคือพระโสดาบันได้แก่ชาวบ้านชั้นดี แต่ที่พระเจ้าท่านเรียกว่าพระอริยเจ้าก็เพราะว่าถ้าจิตใจเราเข้าถึงพระโสดาบันจริงๆจิตใจจะมีความมั่นคงในศีลห้า และพระไตรสรณาคม จริงๆแล้วมีเท่านี้ ไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แล้วก็มีศีลห้านี่เป็นองค์ของพระโสดาบัน ในเมื่ออารมณ์ทรงตัวอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เราตายกี่ชาติก็ตามคำว่าเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์ที่ชายก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา บาปเก่าๆที่ทำไว้แล้วทั้งหมดไม่สามารถให้ผลได้ อันนี้เป็นจบที่หนึ่งนะ จึงเรียกว่าการทำสมาธิจบที่หนึ่งคือเป็นพระโสดาบัน ตอนนี้มาจบที่สอง จบที่สองต่อจากพระโสดาบันก็เป็นพระสกิทาคามี ตอนที่จะเข้าเป็นพระสกิทาคามีนี่ไม่หนักเป็นหนักตอนพระโสดาบันเพราะเป็นของใหม่ พระสกิทาคามีก็ตัดสัญญาเท่าพระโสดาบันไม่ต้องย้ำกัน แต่ว่าอารมณ์ของพระสกิทาคามีมีปัญญามากขึ้น จิตยอมรับนับถือกฎธรรมดามากขึ้น มีความรู้สึกว่าเห็นคนทุกคน เห็นสัตว์ทุกตัวและแม้แต่ตัวของเรา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ แล้วก็มันจะต้องสัมผัสกับอาการของความทุกข์ตลอดเวลา คือใกล้ความทุกข์มันบังคับการที่สร้างความทุกข์จะเกิดบังคับเพราะอะไรเป็นความหิว ความหิวบังคับให้เราต้องทำการงาน การทรงชีวิตอยู่บังคับให้เราต้องป่วยไข้ไม่สบาย การทรงชีวิตอยู่ต้องกระทบกระทั่งกับวาจาและอาการที่ไม่ถูกใจ เมื่อทรงชีวิตอยู่ก็ต้องกระทบกับอาการ พลัดพรากจากของรักของชอบใจในที่สุดความตายก็เข้ามาถึง ในเมื่อพระโสดาบันใช้ปัญญามากขึ้นมากกว่าขอโทษพระสกิทาคามีใช้ปัญญามากขึ้น ต่อไปกำลังใจของท่านก็บรรเทาความโลภ หมายความดิ้นรนการอยากได้มีอารมณ์น้อยลง การงานทำเป็นปกติแต่จิตใจดิ้นอยากได้น้อยลงเป็นถือเป็นเรื่องธรรมดา พระสกิทาคามีบรรเทาความโกรธ นั่นหมายความว่าเขายังมีความโกรธอยู่บ้างแต่มันเหลือน้อยเต็มที แต่สมมติว่าการวาจาอย่างนี้ที่เขาว่าเรามาเราเคยโกรธทันทีทันใด ถ้าอารมณ์ใจเขาถึงพระโสดาบันเขาว่ามามันโกรธช้าลงมีความเบาลง ถ้าเป็นพระสกิทาคามีแล้วก็ดีไม่ดีเขาว่าวันนี้3 วันรู้สึกว่าเขาว่า ลืมนึกว่าเขาว่าเขาด่า กำลังใจที่เป็นโทษต่ำลงหนึ่ง ความโกรธลดลงโลภะความโลภลดลง แล้วก็โมหะความหลงในร่างกายลดลงเบา ทีนี้สำหรับพระสกิทาคามีเบื้องปลายใกล้จะถึงที่สุดพระสกิทาคามีอารมณ์เบามาก สิ่งที่จะสังเกตได้ง่ายก็คือความโกรธกับความรัก ความรักในระหว่างเพศก็ดีความโกรธก็ดี ท่านได้เป็นพระสกิทาคามีเบื้องปลายเนี่ยเกือบไม่มีความรู้สึก บางครั้งเขาพูดมาตั้งนานหลายๆวัน บางวันจิตสบายรู้สึกว่าโอ้วันนั้นเขาว่าเรานะ คือจิตใจไม่ได้สนใจกับวาจาที่เขาว่าเขากล่าวเขาว่า คือความเจ็บใจเรื่องนี้ไม่มีแต่ก็ยังมีอยู่บ้างเฉพาะเวลาที่อารมณ์สงัดจริงอารมณ์เกิดอารมณ์ขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็หายไป คือว่ายังมีอารมณ์นิดหน่อยยังถือว่าไม่ใช่พระอนาคามีจะเป็นสกิทาคามีอยู่ ต่อไปถ้าจะเป็นพระอนาคามีต้องต่อสัญญาอีกสอง ตัดกามฉันทะกับปฏิฆะ อันนี้หนักมาก ฉันทะคือมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ปฏิฆะคืออารมณ์ไม่พอใจ สำหรับกามฉันทะจะต้องตัดด้วยกายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานอันนี้หนักต้องทำนิฌานสี่ แล้วก็สำหรับปฏิฆะต้องใช้พรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หรือไม่เช่นนั้นก็ใช้กสิณสี่กสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว ประกอบกับวิปัสสนาญาณอันนี้ขอพูดรวบๆไปเลย เขาแนะนำเท่านั้นนะ ถ้าความเป็นพระอนาคามีปรากฏ กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ได้พระอนาคามี จะทรงศีลแปดไม่ทรงศีลห้า ถ้าถามว่าบังคับไปทรงศีลแปดหรือก็ต้องตอบว่าไม่ใช่บังคับ กำลังใจจะทรงตัวเอง เพราะความรู้สึกในเพศไม่มีความรู้สึกโกรธไม่มี ในที่สุดก็ตั้งใจรักษาศีลแปดเองเป็นที่พอใจของตนเองอารมณ์เยือกเย็น คือความขุ่นมัวไม่มี ถ้ามีความยังมีความขุ่นมัวอยู่ไม่ใช่พระอนาคามี ถ้าไม่ใช่อนาคามีใช่ไหม นี่ต่อไปก็จะปฏิบัติเป็นอรหันต์ ถ้าจะปฏิบัติเป็นอรหันต์ต้องต่ออีกห้ารวมทั้งเป็น10ข้อด้วยกัน พอถึงตอนที่จะเข้าเป็นอรหัตมรรคนี่ความจริงปฏิบัติไม่หนักเป็นหนักต่ออนาคามี อรหัตมรรคตัดสังโยชน์อีกห้า สังโยชน์ห้าทั้งหมดนี้ท่านเรียกว่าเป็นอนุสัยให้กำลังใจปัญญาโดยเฉพาะ เรื่องหนึ่ง ตัดรูปฌานเพื่อไม่หลงในรูปฌานหนึ่งสองไม่หลงในรูปฌาน สามตัดมานะ สี่ตัดอุทธัจจะอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านห้าตัดอวิชชา ก็ถือว่าเป็นอารมณ์ธรรมดาธรรมดาการหลงในรูปฌานในรูปฌานนี้ความจริงเขาต้องไม่หลงมานานแล้ว ถ้าหลงในรูปฌานในรูปฌานก็เป็นพระอนาคามีไม่ได้ แต่ว่าถึงยังไงก็ดีเขาตั้งใจก็ยังตัดไว้ว่าบางทีจิตใจอาจจะหลงอยู่บ้าง เพราะการทรงรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีมีอารมณ์หนักแน่น ทีนี้ถ้าหากว่าเราใช้กำลังวิปัสสนาญาณมาก รูปฌานและรูปฌานก็ทรงตัวอยู่แต่จะมีอารมณ์เบาตอนนี้เอาว่าทีหลัง เป็นนั้นว่ามีความรู้สึกว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี เป็นกำลังช่วยปัญญาตัดกิเลสเท่านั้นไม่ใช่ตัวมรรคผลไม่หลงอยู่แค่นี้ทรงอยู่แต่ไม่หลง ต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตน คิดว่าคนก็คือคนสัตว์ก็คือสัตว์ คนกับสัตว์มีสภาพเหมือนกันคือมีธาตุสี่เหมือนกันมีอาการ32เหมือนกัน เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันไม่ถือตัวไม่ถือตนซึ่งกันและกัน สงเคราะห์กันได้อุปการะกันได้ แล้วก็อุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านนอกลู่นอกทางจะไม่มีในพระอนาคามีมรรค เข้าไปตัดจุดนี้จิตมุ่งนิพพานจุดเดียว ต่อไปจุดที่มีความสำคัญคือตัดอวิชชา อวิชชาในตามภาษาหนังสือแปลว่าไม่รู้แต่ความจริงรู้ ก็ไม่รู้เฉพาะการตัดมรรคตัดเพื่อมรรคผลเท่านั้น อวิชชาที่พระเจ้าทรงแยกเป็นสองศัพท์ในขันธวรรคว่าฉันทะกับราคะ ฉันทะมีความพอใจ ราคะมีความรักเห็นว่าสวยสดงดงาม พอใจอะไรรักอะไรก็พอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก มีความรักคิดว่ามนุษย์โลกสวยน่าอยู่ เทวโลกสวยน่าอยู่พรหมโลกสวยน่าอยู่อันนี้เป็นอารมณ์ติดของอวิชชา ถ้าการตัดอวิชชาคือตัดความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกน่าอยู่ทิ้งเสีย มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี เป็นของน่าอยู่จริงแหละแต่ว่าไม่มีการทรงตัว เป็นมนุษย์ไม่ช้ามันก็ตายเป็นเทวดาหรือพรหมหรือนางฟ้าไม่ช้าก็จุติเอาแน่นอนไม่ได้ เราไม่ต้องการจุดที่นี่แน่นอนมีจุดเดียวคือนิพพาน นี่อันนี้ถือว่าเล่าสู่กันฟัง ก็ฝันจำไม่ได้ ก็ค่อยย้อนกลับอีกทีหนึ่งนะพูดจุดจบตอนนี้เรามาก็เอาจบตอนต้นกัน การเจริญสมาธิถ้าจบตอนต้นเนี่ยมันจบหมดอันนั้นว่ากันตามแบบนะ วิธีปฏิบัติจริงๆเขาก็ทำกันแค่พระโสดาบัน หลังจากนั้นก็จับอารมณ์พระอรหันต์เลย อารมณ์พระอรหันต์ก็จับห้าแล้วก็ไม่จับห้าวิธีปฏิบัติเขาตัดเฉพาะอวิชชาตัวเดียว ยกยอด อันนี้วิธีปฏิบัติทำยังไง บรรดาญาโยมพุทธบริษัทนิยมนั่งสมาธิอันนี้เป็นของดี ต้องทำเวลานั่งสมาธิญาโยมพุทธบริษัททำยังไง ให้ใจเข้าให้ใจออกภาวนา คำภาวนาก็ไม่แน่นอนนักบางคนภาวนาอย่างนี้บางคนภาวนาอย่างนั้นแต่ความจริงคำภาวนานี่ไม่จำกัด ใครจะภาวนาอย่างไหนก็ใช้ได้ แต่ว่าก่อนที่จะภาวนาค่อยตัดสินใจตามนี้ก่อนเพื่อความเป็นโสดาบัน ก่อนภาวนาขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทคิดว่าขึ้นชื่อว่าความเกิด ในเมื่อชีวิตเรามีความเกิดในเบื้องต้นมันก็ต้องมีความตายในที่สุดเหมือนกันหมด คนที่นั่งอย่างเราแบบนี้ให้ใจอย่างเราแบบนี้ภาวนาแบบเราแบบนี้ก็ตายไปนับไม่ถ้วน ไม่ช้าเราก็ต้องตายอย่างเขาเหมือนกัน นี่คิดตอนแรก แต่ก่อนที่เราจะตาย เราจะเอาความดีเป็นการป้องกันไว้ภูมิไว้ก่อนนั่นคือพระพุทธเจ้า เราขอยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ ก็ยอมรับนับถือพระธรรมด้วยความจริงใจ ก็ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ แล้วต่อไปเราจะสร้างกำแพงกั้นอบายภูมิ จากชาติที่ไปทุกชาติจะยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดเราไม่ยอมลงอบายภูมินั่นเราจะมีศีลห้าบริสุทธิ์ ก็ไล่เบี้ยว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง เมื่อรู้ตัวศีลห้ามีอย่างนี้ถึงที่สุดก็คิดต่อไปว่าถ้าเราตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น หลังจากนั้นก็เริ่มจับลมหายใจเข้าออก ภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบ ให้ใจสมมติว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ แค่จิตเป็นสุข เมื่อสมมติเราทำในหัวค่ำก่อนหลับหลังจากนั้นก็หลับไป เวลาตื่นขึ้นมาใหม่ยังไม่ต้องลุกจากที่ ยังไม่ต้องลุกนั่งจิตจะเคลื่อน เพราะถ้าเราภาวนายันหลับจิตจะทรงสมาธิตลอด สมมติว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนั่งทำพอสมควร หลังจากนั้นก็นอน พอศีรษะถึงหมอนก็เริ่มจับลมหายใจเข้าออกภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบนะภาวนาไม่จำกัด ถ้าขณะที่ภาวนาไปภาวนาไปประเดี๋ยวใจมันจะหลับอย่าฝืนไว้ แต่ว่าถ้าจิตยังไม่ถึงฌานเพียงใดมันจะไม่หลับ ถ้าจิตเข้าถึงฌานปั๊บมันจะตัดหลับทันที แต่การหลับอย่างนี้ได้กำไร จะถือว่าหนึ่งจิตเข้าถึงฌานเราหลับ แล้วก็หลับอยู่กี่ชั่วโมงท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ ถ้าตายในระหว่างหลับจะมีผลตามฌานนั้นทันที นี้ถ้าเราตื่นมา เมื่อเราตื่นมาใหม่ๆจะมีความรู้สึกตามนี้ ในการเข้าถึงฌานนั้นมันมีสามขั้นเข้าถึงฌานอย่างหยาบ เข้าถึงฌานอย่างกลางเข้าถึงฌานอย่างละเอียด ถ้าจิตหลับเข้าถึงฌานอย่างหยาบเราตื่นขึ้นมาเต็มที่ต้องบังคับให้มันภาวนา อย่างนี้แสดงว่าขณะที่หลับเข้าถึงฌานอย่างหยาบ ถ้าขณะที่จะหลับเข้าถึงฌานอย่างกลาง ถ้าเข้าถึงฌานอย่างกลางพอตื่นมาแล้วปั๊บรู้สึกตัวเต็มที่มันภาวนาเอง ถ้าเวลาจะหลับเข้าถึงฌานละเอียด เวลาขณะที่ตื่นไม่เต็มที่เครื่องหลับเครื่องตื่นจะภาวนาเรื่อยขึ้นมา อันนี้เป็นที่สังเกตของบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่สิ่งที่ท่านทั้งหลายไม่ลืมไม่ควรลืมก็คือว่าพอตื่นมาใหม่ๆยังไม่จำเป็นต้องนั่ง เพราะการนอนแบบนั้นสมาธิติดต่อมาจากหลับ สมาธิยังทรงตัวถ้าเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนไหวสมาธิจะเคลื่อน พอรู้สึกตัวปั๊บก็น้อมนึกน้อมใจนึกถึงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ความตายจะมีกับเราเมื่อไรก็ได้ ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปเราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจ และบริการต่อไปเราจะทรงศีลห้าบริสุทธิ์ศีลห้ามีอะไรบ้างก็ว่าไปคิดไปตามศีลห้า หลังจากนั้นก็เริ่มภาวนาสักนิดหน่อยสักนาทีสองนาทีก็ได้ให้จิตทรงตัว แล้วก็ลุกไปทำภารกิจที่พึงควรทำ อย่างนี้นะเรียกว่าตื่นใหม่ๆ ถ้าตื่นใหม่ๆบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดอย่างนี้นั่นเรียกว่าเราคิดเอาความเป็นพระอริยเจ้ากัน คิดว่าชีวิตนี้ต้องตาย ก่อนจะตายเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ และเราจะมีศีลห้าบริสุทธิ์ แล้วก็ภาวนาจิตก็จะเริ่มทรงตัวไม่ช้าศีลห้าก็จะทรงตัวมากขึ้น แต่ว่าถ้าต้องการให้ผลยิ่งไปกว่านี้ เมื่อคิดตามนี้แล้วก็คิดต่อไปว่าชีวิตของเราถ้าตายวันนี้ หรือจะตายเวลาไหนวันไหนก็ตามที เราขอตายครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ขึ้นเยื่อความตายอย่างนี้จะไม่มีเป็นวาระที่สอง นั่นคือว่าถ้าตายจากความเป็นคนไรขอตั้งใจไปนิพพานเมื่อนั้น เอานิพพานจุดเดียวคิดใช้ปัญญาคิดนิดหน่อยว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ การประกอบกิจการงานทุกอย่างต่างๆมันก็เป็นความเหน็ดเหนื่อยมาเต็มด้วยความทุกข์ การคบหาสมาคมก็ต้องเอาอกเอาใจกันเต็มด้วยความทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นความทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นความทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นความทุกข์ทุกอย่างนี้ที่จะมีได้เพราะอาศัยการเกิดเป็นมนุษย์อย่างเดียว การเกิดมีร่างกายอย่างนี้ฉะนั้นขึ้นอยู่กับการเกิดมีร่างกายอย่างนี้จะมีกับเราชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มี ถ้าคิดตามนี้นะ ถ้าญาติโยมสามารถจะภาวนาได้ใช้ศัพท์ภาวนาว่านิพพานสุขขังจะดีมาก ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าใช้คำภาวนาว่านิพพานสุขขังจะดีมากตรงตัว ถ้าท่านพุทธบริษัทคิดอย่างนี้ไว้เรื่อยๆ คำว่าเรื่อยๆก็ไม่ใช่หมายความว่าทั้งวัน ตื่นขึ้นมาอาจจะคิดอย่างมากสัก5 นาทีก็ใช้ได้ ก่อนจะหลับใคร่ครวญสัก 2-3 นาทีก็ใช้ได้แต่ให้ทำทุกวัน ถ้าทำอย่างนี้ทุกวันถ้าเวลาตายเข้ามาถึงจริงๆ กำลังใจของเราจะเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย เห็นว่าร่างกายเต็มไปทุกขเวทนามันปวดโน่นเจ็บนี่ก็เบื่อหน่ายไม่ต้องการความเกิดอีก ถ้าเวลานั้นกำลังใจไม่ต้องการความเกิดอีกเมื่อไรเกิดขึ้นเวลานั้นอารมณ์อรหันต์ก็เข้ามาถึง คำว่าอารมณ์อรหันต์ก็คือสังขารุเปกขาญาณเวลานั้นจิตใจจะวางเฉยทุกอย่าง มันเจ็บจริงมันปวดจริงรู้สึกทุกอย่าง แต่จิตใจจะวางเฉยในทรัพย์สิน จิตใจจะมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเป็นคนจะตาย เราไม่มีการห่วงใยในทรัพย์สินทั้งหมด เราไม่มีการห่วงใยในคนโน้นไม่ห่วงใยแต่คนนี้มันร่างกายของเราก็ไม่ห่วง อารมณ์ใจมีความต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ถ้าเป็นอย่างนี้ธรรมดาท่านพุทธบริษัท ทุกท่านถ้าถึงอรหันต์เมื่อไรก็นิพพานเมื่อนั้น